สวัสดีครับพี่ๆนานาที่เคารพรักทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Kru.MettFishing บ่ออือลือเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาตกปลานะครับ บ่อเดิมเลย ไม่มีโอกาสได้ไปหาหมายใหม่ ก็มาจัดบ่อเดิมเป็นบ่อร้างนะครับ บ่อร้างนี่ผมว่าน่าจะร้างมาหลายปีละ วันนี้ผมก็เลยเอาคันหน้าดินลงหนึ่งคันนะครับ แล้วก็เอา อ่าคันสปิวลงอีกหนึ่งคันเหมือนกัน ผมจะมาตกปลาดุกครับ ใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับ เหยื่อไส้เดือนแล้วก็อ่อยด้วยอ่าไฮเกรดนะครับ นะเดี๋ยวไปดูผลงานว่าเราจะได้ปลาดุกไหมมันกินไปแล้วเมื่อกี้มันดึงจมแล้วอ่ะ เอาลงจมมา ดึงจมไปแล้วเมื่อกี้ เอาเลยเลย
ผมไปผมวัดแล้ว
กะมันจมไปบ้านแล้วมั้ง
เวียนแล้ว
เอ้ยเอ้ยเนี่ยตัวตัวที่พี่เห็นเมื่อกี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ นัด ปลาดุกปลาดุก โอ้ โหหมานครับหมานครับ หมานครับบ่อนี้มีปลาดุกด้วยครับ โอ้
อืม ติดแตกมันพอดีเลย
อืม เออ เหมาะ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ปลาดุกครับ
อ่ะ นะเดี๋ยวให้ล่างขึ้นมา จะไปตัวแล้ว นัดอ่ะยกเลย ยกได้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับนี่ครับพี่ๆนะนะจัดไปหนึ่งตัวแล้วครับ
อ๋อ
เต็มคาราบุ้งครับโอ้มันเกือบจะหลุดแล้วนะนั่นเนี่ยเห็นน้อยเดียวไหน ว่าแล้วเนี่ย จัดไกลๆไม่ไม่ได้กินครับต้องใกล้ๆนะครับ โอ้คนละตัวครับสองตัวครับ
เสียครับ
นี่ครับ เมื่อกี้นี่ดังกรุกกุ๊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 ก
คนละตัวครับคนละตัว
ลุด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 
หลุดแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว โอเคครับนี่ครับ
มันกินนะพี่โจ้
ไซส์สวยๆครับไซส์สวยๆพอปิดพอปิดพอปิดกล้องนี่
ให้เกรดให้เกรด
พอปิดกล้องนี่ไม่กินครับพอเปิดกล้องปุ๊บไม่กินอีกครับ <laughs> โอเคครับได้สองตัวแล้ววันนี้ โอเคนะครับหลังจากตกไปได้สักพักนะครับผมประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะ ก็ได้ปลาดุกมาแค่สองตัวนะครับ ถ่ายก็ไม่ค่อยจะทันนะครับบางทีปิดกล้องนะฮะกิน พอปิดกล้องก็กินฮะพอเปิดกล้องปุ๊บปลามันเขินนะปลาไม่กินนะครับ ถือว่าวันนี้มา ตกปลาดุก นะครับสนุกสนุกได้ไปสองตัวนะครับ <laughs> เดี๋ยวแบ่งกันคนละตัวเอาไปต้มยำต้มส้มก็ว่าไป <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งว่าจะได้ตัวอยู่ไหม ครับผม
One hour later.
มีเก็บหนึ่งต้องเลย นี่ครับ ได้สองตัว
เออคนนี้ปวดกันเลยนะครับ
นี่ครับผลงานวันนี้ครับได้ปลาดุกใหญ่สองตัวนะครับ แบบนี้นี่ ได้กลับแกล้มนะครับวันนี้เย็นนี้โอ้โหนี่ครับ นี่ครับสองตัวครับ ชูชีปลาดุกครับแบบนี้พี่ๆนะๆทุกคนครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เสียดายนะครับที่ไม่ได้มีคลิปจังหวะที่วัดปลานะครับเพราะว่า มันเปิดกล้องไม่ทันครับ นะโอเคครับได้สองตัวครับไปเอาไปรับประทานรับประกินกันครับ เก็บ